เต็มไหมเอาไปออดิชั่น เรียกเขา
แต่ทุกคนได้แล้ว
ตายตายตาย
ไอ้เตยเอาไหม ทักแบบนี้เลยเหรอ
ใครไม่เบื่อบ้างเหรอ
มา
ไม่เบื่อ
เพราะมันหล่นนี่มันหล่นออกมาก็ต้องมาปิดแล้วก็มันมา
ดูจริงเว้ย
แฟชั่น
สวยดีสวยดี
อุ้ยคันนี้นะเขาเชี่ยวชาญ หมอนก็ไม่เอามาดูสินอนได้โดยไม่มีหมอน
หมอนไหม
ไม่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวคนหอมเลยเนี่ย ไปไปกี่วันเนี่ยอะไร เอ๊ะได้ข่าวว่าตัวเองไปเล็กมาก แล้วดูผมดิศิลปินไม่มีผมเลย
หวีมันพาใจ
พี่โบยไม่ตื่นจ้า
มีพร้อมเลยอ่ะ
ดูสิกินหวีผมมาเรียบร้อยเชียว
เตรียมมาพร้อม
บอกว่ามัน แก้ว
วันนี้ใช้มาสองอาทิตย์แล้ว
ไม่ยุ่งไม่ใช่โม งาน พอแบบเรียบร้อยมาก ทันว่าไข่มาดิ
คือมีเสียงแหบหมดเลยแหบเลยอ่ะ
ผู้ชายมาเข้าหมอนไปเล็กเป็น
ฉันเห็นรถเบนซ์ฉันเสียวว่าเป็นมา
แรม
ฉันรถเบนซ์ฉันเสียวว่า
โหรองเท้า มือแป๊ะ
เสียวว่า
วัยรุ่นเขาแย่งเด็ก แย่งพ่อของกิน อะไรวะกินเก็บพ่อของไม่ดีนะเดี๋ยวพี่โบแย่ง เดี๋ยว
ไอโบอ่ะ เรียกกีมาถ่ายกับโบเรียกโบไปถ่าย
ใครเห็นกุญแจรถ
ยายมันพัน หายไปเรื่อยๆ
โบอย่าลืมบอกแบบ
ของปลาได้ของเอาต่อยเอาแล้ว
ได้ไหมได้ไหม